สวัสดีค่ะ นิว นิวและครอบครัวกำลังจะไปที่ท่าเรือที่เราจอดไว้ช่วงหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าซีเจไปมาเมื่อวานนี้ปรากฏว่าลมพัดแรงแล้วผ้าเต็นท์ที่ห่อกับเรือนะคะ เป็นรอยขาดค่ะ ก็เลยแวะมาซื้อเทปกันเพื่อที่จะไปแปะซ่อมแซมค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวน้ำจะหยดเข้าไปข้างในแล้ว จะทำให้เรือผุเป็นเชื้อราได้นะคะ จะบอกว่านิวขยับไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เมื่อคืนนอนตกหมอนค่ะ คอเคล็ดข้างนี้ค่ะ ถ้าเกิดจะหันไปทางทางด้านซ้ายจะตัวจะต้องเอนไปทั้งแบบนี้เลยค่ะ เคล็ดไปข้างนึงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะขับรถกันไปที่ท่าเรือแล้วนะคะ เพื่อนๆเดิน ไปเดินเล่นกันนิวเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศท่าเรือที่เราจอดเรือไว้ช่วงหน้าหนาว คอนิวเคล็ดไปข้างเลยค่ะ ขยับไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวหันกล้องไปดูสองหนุ่มเขาเล่นกันนะคะ เพราะนิวกำลังคอเอียงมากเลยค่ะ เจ็บคอค่ะ ต้นคอ นี่ค่ะเรือของเรานะคะ เรือเรือของพวกเราค่ะ เดี๋ยวซีเจจะทำการแปะ ปะ รู รอยขาดนะคะ ซึ่งพี่ทารากอนก็จะช่วยกับคุณพ่อเขา เพราะนิวคงช่วยไม่ได้ค่ะ คอเคล็ด เดี๋ยวรออยู่ข้างล่าง อากาศเริ่มเย็นแล้วว่าไปเนาะ ลม พี่ทารากอน ขอบคุณค่ะ พี่ทารากอน ทัก อากาศเย็นมากเลยค่ะ ยอ โอเค พอจะขั้นอยู่นะท่าน เย็นเหรอคะลูก อากาศเย็น เรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังกลับบ้านกันแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆ เราทำการซ่อมแซม ผ้าใบที่ห่อเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับเพราะว่าอากาศเย็นมาก ก็นิวขอจบคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ รักษาสุขภาพร่างกายกันให้แข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ